สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เมื่อวานนะครับเราได้จบลงตรงที่เป็นท้ายพระสูตรของเทียนไขนะครับ ครับ ในวันนี้เราจะมาพูดถึง เส้นทางของการเข้าสู่พระนิพพานทั้งสี่แบบหรือสี่เส้นทาง หรือที่เรียกว่าสติปัฏฐานสี่นะครับครับ ลำดับชั้นในการปฏิบัติสี่เส้นทางของการเข้าสู่พระนิพพานเป็นดังนี้ ชั้นโสดาบัน ถ้าเป็นกายในกายก็จะดับสังขาร สกิทามีดับวิญญาณ ดับเวทนา อนาคามีดับสัญญา อรหันตมรรคดับวิญญาณ อรหันตผลดับรูป หมายเหตุดับรูปแล้วจึงจะเกิดวิชชาไปดับอวิชชาอีกทีหนึ่งครับ อันนี้เป็น เส้นทางที่ กายในกายครับ มีชื่อเรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพานนะครับ กายในกาย ต่อไปนะครับเป็นธรรมในธรรม โสดาบันดับภวตัณหา สกิทาคามีดับวิภวตัณหา คือความไม่อยากนะครับ สามอนาคามีคือดับกามตัณหา สี่อรหันตมรรคคือดับอุปทาน ห้าอรหันตผลคือดับอวิชชา ต่อไปเป็นจิตในจิตนะครับ โสดาบันรู้แจ้งในอนิจจัง สกิทาคามีรู้แจ้งในทุกข์ อนาคามีรู้แจ้งในอนัตตา อรหันตมรรควาง อรหันตผลเกิดวิชชา ชื่อเรียกอนุปาทิเสสนิพพานนะครับ คือทำอุปทานให้น้อยลงนะครับ ต่อไปนะครับ เวทนาในเวทนา ถ้าเป็นโสดาบันก็จะดับโลภะหรือโลภ ถ้าเป็นสกิทาคามีก็จะดับโทสะหรือโกรธ ถ้าเป็นอนาคามีก็ดับราคะหรือใคร่ ถ้าเป็นอรหันตมรรคก็ดับมานะหรือรัก อรหันตผลก็จะดับโมหะหรือหลงนะครับครับ มีชื่อเรียกว่าอนุปาทิเสสนิพพาน คือทำอุปทานให้น้อยลงครับ เมื่อบุคคลไปประกอบไปด้วยอวิชชาคือความไม่รู้ ย่อมจะส่งผลให้จิตเกิดอารมณ์ต่างๆ เวทนาต่างๆขึ้นดังนี้ ความอยากจิตโลภะ ดับเวทนาที่เกิดขึ้นได้โสดาบัน ความไม่อยากจิตโกรธโทสะ ดับเวทนาที่เกิดขึ้นได้ได้สกิทาคามี กามตัณหาจิต ความใคร่หรือราคะ ดับเวทนาที่เกิดขึ้นได้ได้อนาคามี อุปาทานจิต รักมานะ ดับเวทนาที่เกิดขึ้นได้อรหันตมรรค อวิชชาจิตหลงโมหะ ดับเวทนาที่เกิดขึ้นได้ได้อรหันตผล วิธีปฏิบัติแบบนี้คือให้ลดละเวทนาที่เกิดขึ้นทีละอย่าง จนกว่าจะดับโมหะได้ จึงจะสมบูรณ์แบบ วิธีนี้เรียกว่าเวทนาในเวทนา เป็นแบบอนุปาทิเสสนิพพานนั่นเอง เส้นทางทั้งสี่สายนี้ล้วนเกื้อหนุนกันทั้งสิ้น โดยมีกายเป็นเบื้องต้นหรือฐาน จิตเป็นตัวกลาง ปลายสุดคือเวทนา จัดเป็นคู่ธรรมได้สองคู่ คือหนึ่งจิตในจิตคู่กับกายในกาย สองธรรมในธรรมคู่กับเวทนาในเวทนา เขียนได้ดังนี้ ลำดับชั้นโสดาบัน ถ้ากายในกายคือดับสังขาร จิตในจิตรู้อนิจจัง ธรรมในธรรมดับภวตัณหา เวทนาในเวทนาดับโลภะ ถ้าสกิทาคามีกายในกายดับเวทนา จิตในจิตรู้ทุกขัง ธรรมะ ในธรรมในธรรม ดับวิภวตัณหา เวทนาในเวทนาดับโทสะ อนาคามี กายในกายดับสัญญา จิตในจิตรู้อนัตตา ธรรมในธรรมดับกามตัณหา เวทนาในเวทนาดับราคะ อรหันตมรรค กายในกายดับวิญญาณ จิตในจิตวาง ธรรมในธรรมดับอุปาทาน เวทนาในเวทนาดับมานะ อรหันตผล ต้น ดับรูป กายในกายดับรูป จิตในจิตเกิดวิชชา ธรรมในธรรมดับอวิชชา เวทนาในเวทนาดับโมหะ ชื่อเรียกสอุปาทิเสสนิพพาน ถ้าเป็นกายในกายนะครับ แล้วก็จิตในจิตจะเป็นอนุปาทิเสสนิพพาน ธรรมในธรรมเป็นอนุปาทิเสสนิพพาน เวทนาในเวทนาเป็นอนุปาทิเสสนิพพาน สรุปเกี่ยวกับนิพพานดังนี้นะครับ หนึ่ง ไม่ว่าจะเป็น นิพพานแบบใดสุดท้ายก็ต้องดับอวิชชาหรือโมหะทั้งสิ้น สอง สอุปาทิเสสนิพพาน เมื่อดับรูปแล้วจะเกิดวิชชา เมื่อเกิดวิชชาแล้วก็ไปดับอวิชชาอีกชั้นหนึ่ง สาม การนิพพานทั้งสองประเภทไม่มีสิ่งใดเหลืออยู่ และไม่จำเป็นต้องตาย โดยเฉพาะในกรณีอย่างยิ่งการการทำในเส้นทางสอุปาทิเสสนิพพาน นั้นส่วนมากมักเข้าใจว่าต้องตายเมื่อสำเร็จแล้ว ความจริงหาเป็นเช่นนั้นไม่ เพราะการดับรูปเป็นเพียงการดับอายตนะภายนอกหกประการ คือรูปเสียงรสกลิ่น สัมผัส ความรู้สึกนึกคิดเท่านั้น เมื่อได้นิพพานแบบนี้แล้วสิ่งที่เหลืออยู่คือวิชชานั่นเอง จึงได้ซึ่งได้แก่อายตนะภายในหก อันได้แก่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เมื่อผัสสะกับจิตหรือผู้รู้ ย่อมจะเป็นเพียงสักแต่ว่าเห็น สักแต่ว่าได้ยิน สักแต่ว่าได้ดม สักแต่ว่าได้แตะต้อง สักแต่ว่าได้รู้สึก เท่านั้น นี่คือวิชชาอันสูงสุด และเป็นภาวะแห่งนิพพานธรรมอันสูงสุดนั่นเอง ไม่มีอะไรรู้อะไรเป็นอะไรถึงอะไร นั่นเอง ดังนั้นจึงสามารถเขียนแผนผังได้ดังนี้กับ อวิชชาเส้นทางธรรมในธรรม ภวตัณหา วิภวตัณหา กามตัณหา อุปาทาน แล้วก็ จิตนะครับ เส้นทางกายในกาย อายตนะภายในหก ผัสสะหก อายตนะภายนอกหก วิญญาณจิต อนิจจังทุกขังอนัตตาวางวิชา ครับ ต่อไปเส้นทางเวทนาในเวทนา โมหะภพชาติทุกข์ มานะราคะโทสะโมหะ ก็เป็นอนัตตาวางวิชานะครับ ก็เป็นเส้นทางที่ พูดถึงสรุปคร่าวๆนะครับ ดังนั้นเมื่อถึงภาวะนิพพานจริงๆ จะเขียนได้เป็นอย่างนี้ คืออายตนะภายในหก ผัสสะหก จิต แล้วก็วิชา เมื่อถึงนิพพานแล้วภพชาติทุกข์ก็ยังมีอยู่ แต่ผู้ที่ถึงนิพพานแล้วไม่มีเกิดไม่มีดับอีกต่อไป ภพชาติก็อยู่อย่างนั้นตามธรรมดาของมัน เมื่อจิตของพระอรหันต์ท่านดับ ก็ไม่มีสิ่งใดเหลืออยู่เลย ภพชาติทุกข์ก็เป็นอยู่อย่างนั้น คุณสมบัติของภาวะนิพพานคือหนึ่งไม่เกิดไม่ตายหรือดับ สองไม่มีอะไรรู้อะไรเป็นอะไรถึงอะไร ในหนทางสู่พระนิพพานทั้งสี่ด้านนั้นสำคัญที่สุดมีสองทางคือกายในกายและจิตในจิต เพราะธรรมในธรรมและเวทนาในเวทนาจะได้ผลการสำเร็จโดยจิตในจิตทั้งสิ้น การพิจารณาใดๆก็ตามต้องอาศัยกายเป็นหนทางตั้งต้น จึงว่ากายเป็นที่ตั้งแห่งธรรม เป็นที่ตั้งแห่งมรรคผลนิพพาน โดยมีจิตเป็นผู้พิจารณาให้เกิดปัญญาความรู้แจ้งเห็นจริง ที่เรียกว่าวิชชานั่นเองหรือนิพพาน สิ่งพิจารณาคือกายในกายหรือขันธ์ห้า จิตในจิตสี่กอง รวมกันเป็นเก้า เปรียบเหมือนนิพพานแปดมรรคหนึ่ง รูปหนึ่ง รูปอายตนะภายนอกหก ไตรลักษณ์สาม เรียกว่านวโลกุตตรธรรม นามสี่ เวทนา อนิจจัง สัญญา ทุกขัง สังขาร อนัตตา วิญญาณ วาง อุเบกขาหนึ่งครับ ในวันนี้เราจะพักเพียงเท่านี้นะครับ อันนี้ก็ทำฝากเป็นการบ้านฝากท่านผู้ชมไปพิจารณาดูด้วยนะครับ ว่าในแต่ละสิ่งอย่างที่ได้พูดไปแล้วนั้นมันจะเกี่ยวพันกันไปมาเรื่อยๆ แล้วมันจะเอื้ออำนวยประโยชน์ซึ่งกันและกัน วนเวียนอยู่แต่สิ่งเดิมนะครับ ครับ ในวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ